สโมสรโรตารีจันทนิมิตรจัดประชุมประจำสัปดาห์เพื่อสรุปการจัดงานประกวดพระเครื่องที่จะมีในต้นปี 2556 ค่ะ ที่ห้องประชุมสโมสรโรงแรมนิวเทเวอร์ลอดนายนิติภูมิอวยพรทรงนายกสโมสรโรตารีจันทนิมิตรพร้อมด้วยนายเจษฎาบรรทูลรังสีเลขานุการสโมสรทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ซึ่งได้มีการสรุปงานการจัดประกวดพระเครื่องประจำปี 2556 ที่จะจัดการประกวดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 มกราคม 2556 โดยได้มีการมอบเงินสนับสนุนในการจัดงานดังกล่าวด้วย หลังจากนั้นเป็นการอวยพรวันคล้ายวันเกิดสมาชิกที่เกิดในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้มีการบรรยายพิเศษ ในเรื่องการเตรียมตัวอย่างไรของลูกผู้ชายที่จะต้องไปเกณฑ์ทหาร โดยมีพันโทธนงศักดิ์จำปาทอง ผู้ช่วยสัสดีจังหวัดจันทบุรี มาให้ความรู้ความเข้าใจและตอบข้อซักถามของเพื่อนสมาชิกค่ะ